สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแชมป์ค่ะ เป็นร้านชื่อดังของจังหวัดเลย เปิดมานานแล้วนะคะ ทางร้านก็จะขายทั้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อและก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะ มีบริการน้ำดื่มฟรีนะคะ แล้วก็ผักสดต่างๆก็สามารถหยิบได้ตามใจชอบเลยนะคะ ฟรีไม่อั้นค่ะ สำหรับน้ำซุปก็เป็นน้ำซุปที่เข้มข้นกลมกล่อมไม่ต้องปรุงเลยนะคะ เขาก็จะขายเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแชมป์ค่ะ ก็จะแยกเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูต่างหาก คนละรสเข็น เดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลยนะคะ ว่าจะอร่อยเด็ดสมคำร่ำลือขนาดไหนค่ะ
แบบเกาเหลาธรรมดา หรือว่าพี่จะกินดี หนูลือ
เอาพี่คนให้หนูหน่อย
เอาแต่ลูกชิ้นด้วยไหมเราสั่งแบบว่าอันนี้ด้วยไหม
ไม่คนให้หน่อย อันนี้เส้นเล็ก ลูกชิ้นเนื้อ
เออร้านเนี่ย สั่งอะไรก็อร่อยแต่ว่าถ้าอยากอิ่มก็เนี่ยใส่แบบว่าเป็นลูกชิ้น ก๋วยเตี๋ยวสั่งแบบก๋วยเตี๋ยว สั่งแบบก๋วยเตี๋ยวอันนี้ตอนนี้ร้อนอยู่แล้วก็อันนี้ไปอันนี้เป็นเกาเหลาอย่างเดียว เกาเหลาอย่างเดียว แล้วก็อันนี้ผักกับถั่วงอกนี่ไม่อั้น
ผักไม่อั้นแล้วก็นี่ของดีของเมืองเลยก็คือ พริกจี
ของดี
มีหมด
ทั่วประเทศที่มีก๋วยเตี๋ยวก็คือ
พริกจีกับกะปิ
พริกเผากับ
เอาเปิดกะปิ เปิดกะปิสิ
พริกเผา กับกะปิ
มีพริกเผากับกะปิ แซ่บ
เนี่ยครับบอกว่าถ้ามาเมืองเลยอย่างนี้นะอยากกินก๋วยเตี๋ยวแบบว่า ก๋วยเตี๋ยวแบบว่า เนี่ยต้องมากิน อันนี้นะ เดี๋ยวเนี่ยลูกชิ้นน้อยถ้าอยากให้กินลูกชิ้นกินเกาเหลา แต่ว่า กินแล้วปุ๊บอร่อยเนี่ยต้องหนูนั่นแหละ <laughs> เพราะว่าพี่กินแบบ ไม่อร่อยเท่าไหร่ น้ำซุป
เอาชิมสิ
น้ำซุปนะ
เดี๋ยว
สุดยอดเลยไม่ต้องปรุงเลยอร่อย ยอดเลยอันนี้ลูกชิ้นแชมป์เขาเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแชมป์
แซ่บ
แซ่บอร่อยอยู่แล้ว แต่ตอนนี้มันร้อน ร้อนอยู่นี่ถ้ากินแบบว่า ลวกปากลวกปาก ลวกปากจริงนะมันร้อนไม่บ้านะ เดี๋ยวร้อนอยู่ ร้อนมากเลยนี่ก็เส้นเหนียวนุ่มอร่อย อร่อย แต่ตัวนี้ร้อนมาก ร้อน อันนี้ก็ได้เลยแต่ก็ร้อนนะ
อืม โอเค แซ่บ
ได้อยู่มาเมืองเลยมากินนะ ของงอกไม่เอา เดี๋ยวไปถ่ายเอาถั่วงอกตรงนั้นด้วย
ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง YayNoi Channel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย